สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีเทาสวยๆเลยคันนี้ได้ปีใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญราคาคือคุ้มมากๆ ถูกสุดๆนะคะ ใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว แนะนำเลยให้มา test ทดสอบขับ มาดูคันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก่อนได้เลยนะคะ และที่สำคัญด้านหลังนี่เลยค่ะ ไฟท้ายสวยๆนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้คลิปนี้มีแต่ความคุ้มค่ามาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้อ้อนได้รถเก๋งมาฝากอีกแล้ว คลิปนี้มีแต่ความคุ้มค่ามาฝากนะคะสำหรับวันนี้ได้แบรนด์เจ้าตลาดอย่างโตโยต้ามาฝากเลยลูกค้าขาขับทางใกล้ก็เหมาะทางไกลก็เหมาะนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาสุดคุ้มค่าเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูก่อนว่าได้ความคุ้มค่าตรงไหนบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีเทาสวยๆเลยคันนี้ได้ปีใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญราคาคือคุ้มมากๆ ถูกสุดๆนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คลิปนี้เปิดราคาก่อนเลยละกันนะคะสำหรับรถเก๋ง สี่ประตูนะคะ ใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว แนะนำเลยให้มา test ทดสอบขับ มาดูคันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก่อนได้เลยนะคะ
Okay. Okay.
อันดับแรกเรามาดูกันเลยว่ารอบคันคันนี้เป็นยังไงบ้าง รุ่นนี้วันนี้ลูกค้าขาใส่ยางใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยนะ ยางใหม่สี่เส้นเลยลูกค้าขานะคะโฉมหน้าใหม่ Minor Change มาให้แล้วเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ตัวหน้าใหม่ในราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะ ภายในก็สวยมากๆนี่เลย เดี๋ยวน้องอ้อนเปิดให้ดูด้านในก่อนเลยนะคะสำหรับด้านในเป็นเบาะผ้านะลูกค้านะคะ ข้างในเป็นเบาะผ้ามาให้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะคะ เบาะผ้านี่คือดูแลดีสุดๆนะคะ และที่สำคัญด้านหลังเองก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ นี่เลยนะคะโตโยต้าคือเขาเครื่องยนต์ไม่จุกจิกอยู่แล้ว service ง่ายนะคะ อะไหล่หาง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานและที่สำคัญด้านหลังนี่เลยค่ะ ไฟท้ายสวยๆนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะคะ เดี๋ยวเปิดที่เก็บของให้ดูด้านหลังว่าจุของได้เยอะไหมเก็บของได้เยอะหรือเปล่านะคะสำหรับรุ่นนี้เองนี่เลย
Okay. Okay.
เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ จุของได้เยอะนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะคะ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่เป็นรุ่นยอดฮิตอยู่แล้วล่ะลูกค้าขานะคะ ราคาดีนะคะ ไม่มีตกเลยนะลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ และที่สำคัญเรามาดูออปชันด้านในนะคะอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นตัว Entry นะ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะคะ ตัว Vios คันนี้ ปี ส องพันยี่สิบเอ็ด ภายในของเขาก็จะได้เบาะผ้าที่เป็นลายมาให้แล้วเรียบร้อย คอนโซลเองต่างๆนะคะ ก็เป็นสีดำนะลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันนะที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ นี่เครื่องแน่นๆนะสำหรับ Toyota อย่างที่บอกไปว่า ออปชันก็ให้มาไม่ได้น้อยเลย ลูกค้าขาเป็นตัว Entry นะสำหรับตัวด้านในนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเลยในส่วนของการใช้งานของเขาและที่สำคัญดูคอนโซลเขาลูกค้าขานะคะ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากนะนะคะ ในส่วนของตัวนี้ไม่มีลอกไม่มีร่อนพวงมาลัยเองก็สวยมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ที่วิ่งมานะคะ วิ่งมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็ถือว่าหนึ่งเลยแหละลูกค้าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีอยู่แล้วนะคะ ตัวเลขไมล์เองนะคะเขาก็เช็คศูนย์ตลอดนะลูกค้าในส่วนของตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์เอง สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ระบบต่างๆ ปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องอ้อนให้ดูตัว หน้าห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องเองนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้บล็อกเครื่องใหม่มาให้แล้วนี้เลย คันนี้นะคะเป็น ตัวเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าหรือว่าบล็อกเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าใช้งานได้ทนนะอยู่แล้วในส่วนของตัวเครื่อง โตโยต้านะคะ ใช้งานทนทานนะคะ อะไหล่หาง่าย service หาง่ายและตัวรถนี่เลยค่ะ โครงสร้างสวยๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้ลูกค้าขาอยากให้มาลองทดสอบขับดูดีกว่านะคะ มาลองขับลองดูคันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยสำหรับรุ่นนี้รถใหม่ป้ายแดงขายกันอยู่ หกแสนเก้าพัน บาทนะคันนี้นะคะลูกค้า แต่ว่าวันนี้น้องอ้อนเอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าอย่างที่บอกไปวันนี้ ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไปมากกว่า สามแสนเอ็ด เลยนะคันนี้นะคะ วันนี้น้องอ้อนเอาโปรโมชั่นสุดคุ้มมาฝากเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนงบเบาๆ เริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น จัดได้ยาวสูงสุด แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีกันเลยทีเดียว ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ วันนี้ได้รถสภาพสวย โฉมใหม่ minor change ยางใหม่ สี่ เส้น สภาพกริบๆ ราคาถูกที่สุดเลยลูกค้าค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อยากให้มาลองดูคันจริง ชมคันจริง และทดลองขับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ถ้าเกิดใครสนใจ แอดไลน์มาหาน้องอ้อนที่เบอร์นี้ได้เลย หรือว่า อยากจะสายด่วนโทรหาเลยก็ได้ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสามแปดเจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์มาได้นะคะ มาคุยกันหลังไมค์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคันนี้รับประกันความพึงพอใจแล้วก็สวยมากจริงๆสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย